สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าครับ พามาเบิ่งสวนมะเขือครับ งามดอกสูงเพียงคอแล้วครับพี่น้องนี่ล่ะ สูงเงาแล้ว ยอดอวบๆเลยครับ นะ ต้นนี้ไงอวบๆเลย งามครับ เดือนครึ่งครับ เออเออประมาณเดือนครึ่งครับเนี่ย เพียงคอละ งามงามพี่น้องเอ้ย ดอกกัน ดอกหนึ่งกัน <coughs> นี่ละ สองสี่ สองสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดหน่วยครับ นี่มันก็จะงามน้ำเนาะ เอ๊ะติดหน่วยแล้วพี่น้อง ติดลูกแล้ว ครับ ติดแน่ว่าติดแน่ล่ะมัน ยังไม่อยู่ ผึ่งก็บ่ค่อยทำงานครับ ฟังผลจะเป็นสองยอดครับ งามงามครับพี่น้อง พวงก็จะประมาณนี้ครับ สองสี่หกเจ็ด แปด พวงช่อดอกครับ ยอดยังไงอวบๆครับ สมบูรณ์ดีครับ ถ้าบ่มีแมงมีหนอนเข้ามา รับรอง ปังๆครับ ปีนี้ อันนี้ ปลูกไว้กินครับ ผักกาดหิน ผักกาดหินบ้านเฮาล่ะไว้กินกับลาบกับก้อยเนาะ เข้ากันคัก พอได้กินครับปลูกไว้ ส่วนกอหนึ่ง ผักชีก็มีครับ สีหอม อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับมื้อนี้ งามงามครับ สวยงามครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวไปทำงานก่อนนะครับเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยว สิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ